วันนี้เราจะมาพร้อมกับเรื่องราวของภาพยนตร์ที่ถ้าใครเกิดทันนะครับในยุค 80 เนี่ยไม่มีทางลืมแน่นอนครับ ภาพของชาย 3 คนในชุดจัมสูทขับรถ Cadillac Miller Meteor Futura Duplex Limo ปี 1959 มาพร้อมกับอุปกรณ์จับผีสุดไฮเทค ใช่ครับผมกำลังพูดถึง Ghostbuster นั่นเองครับ Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวคราวที่น่าสนใจกับเกร็ดต่างๆ ครับที่เกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับ มาเล่าให้คุณฟังแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับ สัปดาห์ละ 3 คลิปนะครับ เป็นประจำที่ Major Group ครับ ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์นะครับ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดโดยทีมงานวิลไฟเดอร์ 100%ครับ หนังภาคแรกเนี่ยต้องบอกว่าฮิตระเบิดเถิดเทิงเลยครับปี 1984 นะครับเขาใช้ทุนสร้างประมาณ 20 ล้านเหรียญนะครับทำรายได้ถล่มทลายครับเกินกว่า 300 ล้านเหรียญสหรัฐเลย เรียกว่าถ้าเป็นยุคสมัยนี้นะครับคงขึ้นแท่นหนังทำเงินระดับพันล้านเหรียญไปเลยล่ะครับโดยหนัง Ghostbuster เนี่ยฮิตแบบจริงๆ จังๆ สุดๆเนี่ยคงเป็นสูตรของเพลงประกอบของ Ghostbuster ครับ Who do you gonna call Ghostbuster อันนั้นนั่นแหละครับทุกคนทำได้จนถึงปัจจุบันเลยครับนอกจากนั้นแล้วหนังเรื่อง Ghostbuster ยังถูกดัดแปลงเป็นทั้งการ์ตูนแอนิเมชันหนังสือการ์ตูนวิดีโอเกมทำออกมาต่อเนื่องถึง 9 ภาคนะครับแต่ตัวหนัง Ghostbuster ในยุคคลาสสิกเนี่ยมีเพียงแค่ 2 ภาคครับตัว Ghostbuster 2 เองเนี่ยพอเป็นภาคต่อก็รายได้ drop ลงมาพอสมควรนะครับแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับนั่นก็คือประมาณ 200 ล้านเหรียญสหรัฐครับแต่หนังชุดนี้มีภาคต่อออกมาได้แค่ภาคเดียวครับนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าตัวดารานำแต่ละคนเนี่ยเน้นอยากจะไปทำงานหลักของตัวเองก็เลยไม่ได้มีการกลับมารวมทีม Ghostbuster กันอีกครับจนกระทั่งปี 2016 นะครับเราก็ได้เห็นการนำเอาหนัง Ghostbuster กลับมา reboot ใหม่ครับเป็นเวอร์ชั่นดาราตลกผู้หญิง 4 คนครับแล้วก็เป็นดาราตลกหญิงแถวหน้าเลยนะครับโดยมีการวางแผนจะสร้างออกมาเป็นภาคต่อเรื่อยๆนะครับแต่สุดท้ายแล้ว Ghostbuster Answer the Call เนี่ยฉบับหญิงล้วนแป๊กครับหนังทำเงินไปได้แค่ 229 ล้านเหรียญนะครับน้อยกว่าหนังภาคแรกตอนปี 84 แล้วก็เยอะกว่า Ghostbusters 2 แค่นิดเดียวเองครับทั้งที่ฉายหลังจากทั้งสองภาคมานานหลายสิบปีนะครับแถมทุนสร้างเนี่ยโอ้โห 144 ล้านเหรียญสหรัฐครับนั่นก็เลยทำให้โอกาสที่จะทำหนังภาคต่อของ Ghostbuster หญิงเนี่ยปิดไปโดยปริยายครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสตูดิโอเองไม่มีทางปิดประตู Ghostbuster ไปอย่างสิ้นเชิงครับ Columbia Picture เนี่ยจริงๆ ตอนนี้ก็ไม่เหลือแฟรนไชส์อะไรอยู่ในมือแล้วนะครับทำให้นั่นคือเหตุผลหลักครับที่พวกเขาไม่มีทางทิ้ง Ghostbuster ไปได้ง่ายๆครับหลังจาก Ghostbuster หญิงไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็เลยมีความพยายามจะฟื้นคืนชีพ Ghostbuster ฉบับคลาสสิกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับให้มันประสบความสำเร็จไม่ยากครับถ้าอีวานไรค์แมนทำภาค 1 ภาค 2 ก็จับเอาเจสันไรค์แมนซึ่งเป็นลูกชายของอีวานไรค์แมนผู้กำกับ Ghostbuster ภาคแรกนั่นแหละครับให้มากำกับ Ghostbuster ภาคต่อคราวนี้ครับซึ่งตัวของเจสันไรค์แมนเองน่าจะถือเป็นดาวรุ่งที่สุดในหมู่ทายาทคนทำหนังชื่อดังแหละครับเพราะว่า ตัวของเจสันไรค์แมนเองเนี่ยเคยมีหนังระดับชิงออสการ์สาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมมาแล้วถึง 2 ครั้งนะครับ นั่นก็คือ Juno แล้วก็ Up in the Air ครับสำหรับ Ghostbuster ภาคใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Ghostbuster Afterlife จะถือเป็นการทำหนัง Blockbuster เป็นครั้งแรกของเจสันไรค์แมนครับ โดย Ghostbuster Afterlife นะครับจะไม่ใช่หนัง reboot แบบ Ghostbuster หญิงล้วนนะครับ น่าจะนับเป็น Ghostbuster 3 อย่างเป็นทางการได้ครับ เพราะหนังจะเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวดองกับภาคแรกมากๆ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคหนึ่งก็คือ ผีบุกนิวยอร์กในปี 1984 ครับ โดยหนังเนี่ยจะเล่าถึงเด็กสาวที่ย้ายมาอยู่ในบ้านใหม่กับแม่ และได้พบหลักฐานเกี่ยวกับขบวนการปราบผีเมื่อหลายสิบปีก่อนครับ ตัวหนังวางนักแสดงนำเอาไว้ก็คือแครีคูนนะครับฟินน์ วูฟฮาร์ดนะครับจาก Stranger Things แมคเคนนาเกรสนะครับแล้วก็พอลรัตมาร่วมแสดงนำครับ แต่มีข่าวนะครับว่าน่าจะมีการจับเอาดารานักแสดง Ghostbuster เก่าเนี่ยมาปรากฏตัวใน Ghostbuster ฉบับนี้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งไอเดียของหนังก็คือถ้ามนุษย์รับรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าโลกนี้มีผีอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะมีกลุ่มกระบวนการปราบผีเกิดขึ้นใหม่ๆได้เหมือนกันครับ ซึ่งนั่นก็น่าจะหมายถึงตัวละครนำในหนังชุดนี้นั่นเองครับ Ghostbuster Afterlife เองเนี่ยเดิมทีเนี่ยมีกำหนดฉายประมาณกรกฎาคมปีนี้นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนหางเลขเหตุการณ์โควิด -19 ไปเหมือนกันครับ ก็เลยต้องเลื่อนฉายไปฉายปี 2021 หรือว่าปีหน้าแทนครับ โดยตามแผนถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะทำภาคต่อกันออกมาเรื่อยๆแล้วครับ ล่าสุดมีความสับสนเกิดขึ้นพอสมควรนะครับ เมื่อเจสันไรค์แมนเนี่ยดันไปให้สัมภาษณ์ครับว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังทำงานกับ Ghostbuster ภาคต่อไปอยู่ จนมีสำนักข่าวหลายแห่งไปเขียนว่าเจสันไรค์แมนพัฒนาหนังภาคต่อ Ghostbuster เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว จนเจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาชี้แจงครับว่าไอ้ภาคต่อที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาหมายถึง Ghostbuster Afterlife ไม่ใช่หมายถึงภาคหลังจากนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็มีข่าวว่า Sony Picture เองก็มองโอกาสสำหรับหนัง Ghostbuster อยู่จริง ๆ ครับ โดยตัวของแดนแอครอยนะครับ ที่เป็นมือเขียนบทแล้วก็เป็นนักแสดงนำ Ghostbuster ฉบับคลาสสิกเนี่ย บอกว่าเขาอยากจะทำ Ghostbuster ที่เป็น prequel ครับ การได้มาเจอกันของ 3 นักวิทยาศาสตร์นักปราบผี เพราะว่าใน Ghostbuster ภาคแรกเนี่ยทั้ง 3 คนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นฉากการได้เจอกันของดรเวกแมนดรเรมอนสแตนส์แล้วก็ดรอีกอร์สแปงเลอร์ซึ่งเป็นทีม Ghostbuster คลาสสิกเนี่ยตอนหนุ่มๆเขาเจอกันอย่างไร แล้วทำไมมีอุดมการณ์ในการปราบผีร่วมกันเนี่ยนี่คือไอเดียที่น่าสนใจของแดนแอครอยนะครับส่วนทางด้านผู้กำกับอีกหนึ่งคนครับที่เคยเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ Ghostbuster อย่างพอลฟีกเองเนี่ยแกกำกับ Ghostbuster หญิงล้วนถูกไหมครับแกก็บอกครับว่าอยากเห็นหนังเอา2ขบวนการปราบผีเนี่ยมาเจอกันนั่นก็คือขบวนการปราบผีชุดคลาสสิกกับขบวนการปราบผีชุดหญิงล้วนของแกนั่นเองครับ ซึ่งไอเดียหลากหลายที่เกี่ยวกับ Ghostbuster สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นจริงหรือไม่นะครับ อันดับแรกต้องลุ้นก่อนครับว่า Ghostbuster Afterlife จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ถ้าประสบความสำเร็จเหมือนที่จูแมนจิทำได้ Welcome to the Jungle ทำได้เนี่ยมันก็เป็นไปได้แน่นอนครับว่า Ghostbuster จะมีภาคต่อครับ และนี่คือเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่อง Ghostbusters นะครับกับความคืบหน้าล่าสุดครับที่เราทีมงาน Viewfinder หยิบมารายงานให้ทุกคนได้รับรู้กันในรายการ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องอะไรติดตามรับชมรับฟังได้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่จนกว่าจะคลิปหน้าผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนสวัสดีครับ